สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC พ้อกันในช่วงนี้ 3 โมง 4 โมงแลง โอ้ สิได้มาซื้อเอ็มร้อยกินนี่แล้วบัดนี้ ของแจกหรือของซื้อ
ของแจกค่ะ
เอาติ ของซื้อ
จักหน่อยจังสิแจกซะนี่ ให้เด็กน้อยเฮ็ดเวียกแป๊บหนึ่ง
ปุ๊บว่า
บ่ว่าแต่เด็กน้อยล่ะ คุณพ่อก็กินได้เลยจ้า
กินได้ กินได้
แต่ว่าห้ามกินเกินวันละสามขวด
มันเกินนั่นเป็นหยัง
บ่มีเงินซื้อ
เอา
เปลือง
ว่ามันเปลืองไหม
แม่น มันสิหัวใจเต้นแรง
ห้ามกินเกินวันละสองขวด มันเกินมันเปลืองวะ
แกแรกกินได้หลาย กินได้ตลอดล่ะ แกแรกบ่แม่น เออ บ่แม่น
เก็บไว้ด้วยนะของแจกพี่ต้น
จ้า เอาอย่างละอันเนาะ หอบกลับบ้านได้บ่
ได้หยังกิน เอาข้าว ฮะ ข้าวเจ้าบ่มัน
ข้าว ไม่ใช่เจ้า เพราะมันนี่มีป่นอีกอยู่นะเนี่ย
เออ นี่แหละเนี่ยมันเออ
เนี่ย ลากพวก
แจ่ว แจ่ว
บ่ได้ซื้อแจ่ว ซื้อทุกลูก
ติ โอ้ย
หมายถึงว่ามันเยี่ยมยอด ทอดกระเทียม
เนี่ย คือบ่ซื้อมานั่น คือซื้อมาอันซ้ำนี่มันสวย
นี่คือบรรยากาศในรอบนี้ครับพี่น้องครับ ช่วงไปสาม เอาให้ถ่ายคลิปกัน โอ้ย อยากให้ถ่ายเพิ่นกินข้าว
เขาก็เป็นตาย้าน
บ่ได้ว่าให้ถ่ายกินข้าว ว่าแม่นกำลังสิหาข้าวลงสู่กินซั่นดอก
บ่ลองไปแกะ แกะอันนั้นสำคัญ
ขอบคุณแกงผักเหล็กนะคะ แกงอุตรดิตถ์
ไม่ได้แกง
ขวดมา 20 บาท นะครับ คนละขวด ขวดเก่าขวดจ่ายขวดใหม่ละแม่ อย่าพูดมากค่ะ ถ้านั้นคุณมาเป็นดี การที่เรา
นี่คือบรรยากาศด้านหลังเวทีในช่วงนี้ ตอนนี้เวทีเฮาไปแล้ว 70% แล้วครับพี่น้องครับ ได้ 70% แล้ว เหลืออีก 30% นั่นคือเรียบร้อยโรงเรียนจีน โอ้ ผู้ปักตะไคร้ไหม
แม่เดี๋ยวเขาว่าประตูมันประตูเลยแหละ
<laughs> ผู้ใดเป็นผู้ปักตะไคร้
พาไปประพาสป่า
โอ้
ประพาสตลาด
ได้หยังแน่พ่อ
รีสอร์ท เขารีสอร์ท
ได้อีหยังแน่ เขาก็ผู้ใดรีสอร์ทน่ะ
กำลังสิไป
กำลังสิพามเหสีไปตลาด เขารีสอร์ทกันเขา
มเหเสีย ไปกับมเหเสียเนาะ
มาเด้อพี่น้อง น้องทางบางพี่ จ้ามาทางพี่มาทางพี่
ได้เสียต่อใส่ทางละบัดเฮา
จ้า
มาเล่นกรุงเทพใครอยู่ดอกเพราะบ่ได้ ไปเล่นบั้งไฟ อยู่ตลาดหัวถนนครับพี่น้องครับมื้อแลงนี้อย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพง นำคาราวานลำเพลินวงใหญ่มาฝากพี่ฝากน้อง น้องอุ๋งอิง มาโชว์ผลงานเพลงมาโชว์ลูกคอให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ตัวจริงเสียงจริงมื้อแลงนี้มีปล่อยไฟมาไล่พร มาพร้อม สิมาพ้อพี่พ้อน้องมื้อแลงนี่แหละ อย่าลืมมาตะเวนนะพี่น้องเด้อเริ่มสตาร์ท 18 นาฬิกา มาฟังลำฉากแรกก่อน 19 นาฬิกา มาพ้อกับพระเอกใหญ่ เหลือตนคนว้อยพี่น้องไปถาเอาเงินนำเขาบ่ได้จักบาท มื้อเช้านี่ <laughs> บ่ได้จักพันเลยบ่นี่
บ่ได้จักบาทเลย ข่อยบ่ได้จักบาทเลย
<laughs>
เอาดึงเสือไว้
เหตุการณ์มีอะไรมื้อเช้าบอกให้ฟังหน่อย
ดึงเสือเข้าไว้ไหม โอ้ใจหายเลยบ่อันนี้ครับ ล้อสองรอบบ่ได้จักบาท
เอาบ่คือเราติ
บ่ฮอดก็ฮอด
<laughs> บ่ได้ก็บ่แล้วว่าติ
บ่ได้ก็บ่เอาแล้ว
โอ้ย ยืนจนตาเปียกตาเป็นอย่างง่วงนอนพี่น้อง บ่ได้ เพราะว่ามีแบ่งพันแบ่ง500ซะดิ อันที่เขาห่อดีๆเหรียญบาทติ
แม่นแต่มันก็มีอยู่
เออ มีปนกันไปแม่นบ่
พี่ก็ได้อยู่ได้300
ติ
แม่น
ก็สิมีปนกันไปแม่นบ่
แม่นแบ่งร้อยแบ่งหยังมีปนอยู่
เออ เอาแบงค์พันเขาเจ้าโปรยได้ไหนซั่น
แบงค์พันบ่ได้โปรย
ติบ่ได้โปรยแล้วบ่
โปรยแต่ลอตเตอรี่
อ๋อ
ที่ลงมาน่ะเป็นลอตเตอรี่
ติ
แม่น โปรยลอตเตอรี่ลงมา
โอ้ เป็นเงิน
แบงค์พันก็สิอยู่ในนั้นล่ะ
เป็นล้านมันตัวซั่น นั่งจมหยังอยู่
เว้าเรื่องไฮ่นา
ติแม่นไฮ่นาผาทาง
ครับ
หันมาจั่งซี้มันยากจั่งซั้นน่ะ
ครับ
ทางวันก็ยากคือกัน
อัน มองงานเขาเกิดงามบ่
เอาแข็งแรงแข็งแรง ตานายต้องเข้มแข็งนี่ตานายเอ้ย เข้มแข็งเด้อเข้มแข็งเด้อ เอาให้รวดเดียวมันจบเกมไปเลย
แต่ย่างจบเกมไปเลย
เออ <laughs> ร้านค้าร้านขายก็หลายพี่น้อง ลมเย็นดีเว้ย ท้องฟ้าปลอดโปร่งพี่น้องพู้นน่ะ บ่ต้องห่วง ลานก็เป็นลานปูนอีกพร้อม เย็นดี หนุ่มหมอลำชอกช้ำอยู่ในดวงใจ โปรครับช่างสวยวิไลหัวใจว่างบ่งามคำ โอ้คือฮับคือแต่ว่า <laughs> ปาดโธ่ ฮับคือฮับคือ <laughs> เต้ <laughs> คนวีแม่น <laughs> ว่าแม่นฮับคือแหม <laughs> เอาขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ครับพี่น้องครับช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official มื้อแลงอย่าลืมมาให้กำลังใจกันแล้วกันนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้เป็นเล่นมื้อนี้แล้วปุ๊บก็สิกลับคืนสู่ภาคอีสานเฮาอีก 3-4 มื้อก็สิโง่กลับขึ้นมาหา พี่หาน้องทางกรุงเทพอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พ้อกันในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ